พลังรักเปลี่ยนชีวิต พัฒนาการก้าวกระโดดของน้องหลินเด็กดาวน์ซินโดรม TikTok น้องหลินท่าขอนยางเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมที่โด่งดังใน TikTok จากเรื่องราวที่น่าประทับใจ และพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรื่องราวจากเด็กข้างถนนสู่ดาว TikTok น้องหลินเคยเป็นเด็กที่เนื้อตัวมอมแมม ชอบนั่งอยู่ข้างทาง และอาจจะไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ แต่ชีวิตของน้องหลินได้เปลี่ยนไป เมื่อมีพี่เบนซ์เข้ามาดูแล ด้วยความรักและความเมตตาจากพี่เบนซ์และกลุ่มคนที่อยู่รอบข้างทำให้น้องหลินได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการดูแลเอาใจใส่ และมีความสุขมากขึ้นค่ะ พัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะอะไร พัฒนาการที่ดีขึ้นของน้องหลิน ส่วนใหญ่มาจากการได้รับความรัก การดูแลเอาใจใส่ และการส่งเสริมที่เหมาะสมจากพี่เบนซ์และทีมงานที่อยู่รอบข้าง ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความรักและการดูแลเอาใจใส่ พี่เบนซ์ดูแลน้องหลินเหมือนน้องสาวแท้ๆ แสดงความรักและความเมตตาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้องหลินมีสภาพจิตใจที่ดี และกล้าแสดงออก สอง การส่งเสริมพัฒนาการ น้องหลินได้รับการส่งเสริมให้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการแสดงออก การพูดคุยโต้ตอบ การเรียนรู้มารยาท การขายของ รวมถึงการเต้น ซึ่งช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางด้านสติปัญญาและทักษะสังคม สาม การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม น้องหลินได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ปลอดภัย และมีการกระตุ้นที่ดี ทำให้เขาสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ดีขึ้น สี่ การมีส่วนร่วมกับผู้คน การที่น้องหลินได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากมาย ผ่านการทำคลิป และการไลฟ์สดบน TikTok ทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้น ไม่กลัวคน และมีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น ห้า การสนับสนุนจากโซเชียลมีเดีย การเป็นที่รู้จักใน TikTok ทำให้มีผู้คนจำนวนมากให้ความรักและกำลังใจแก่น้องหลิน ซึ่งเป็นพลังบวกที่ช่วยให้น้องหลินมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่าลืมสิ่งสำคัญนี้ในการดูแลและกระตุ้นพัฒนาการลูกของเรานะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา